คุณป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอัครพลมาทำอะไรคะ
เมื่อกี้คุณป้าให้คุณสายเอาขนมไปให้ที่บ้านผมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ สายเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี่เอง คุณอัครพลมีอะไรหรือเปล่าคะ
แล้วตอนนี้คุณสายอยู่ไหนล่ะครับ
พี่ชัดช่วยอะไรสายหน่อยได้ไหมคะ
สายจะให้พี่ช่วยทำอะไรจ๊ะ
พี่ชัดช่วยอยู่เฉยๆ เลิกเดินไปเดินมาได้ไหม พี่เดินไปเดินมาอย่างเงี้ยสายไม่มีสมาธิในการทำงาน
โอ้โหนี่ <coughs> โอ้ย ทำไมน้องสายหงุดหงิดจังเลยอ่ะฮะเป็นประจำเดือนหรือเปล่า
คุณสายครับ อ้าว
อ้าวสวัสดีครับคุณอัครพล
คุณชัด ขาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็อาการดีขึ้นแล้วครับแต่ก็ยังเจ็บอยู่แต่ผมอยากจะกลับไปทำงานมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรครับคุณเหลือวันลาอีกหลายอาทิตย์นะฮะไว้คุณหายดีแล้วค่อยกลับไปทำงานก็ได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณอัครพลแต่ว่าคุณอัครพลก็โอนที่ดินเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอครับหรือว่าคุณอัครพลอยากจะได้ที่ดินเพิ่มครับ
คุณสายครับ ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ
คุณอัครพลมีอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าคุณอัครพลอยากจะซื้อที่ดินเพิ่ม
อ๋อเปล่าหรอกครับคือ ผมมาดูอาการเจ้าจิ๋วมันนะครับ
เจ้าจิ๋วคือใคร แล้วเจ้าจิ๋วเป็นอะไรทำไมคุณอัครพลถึงต้องมาดูแลเจ้าจิ๋วด้วยครับ
เดี๋ยวฉันพาคุณไปดูเจ้าจิ๋วเอง สายฝากพี่ชัดช่วยเฝ้าออฟฟิศให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวอีกสักครึ่งชั่วโมงจะมีลูกค้าโทรมาถามเรื่องที่ดิน สายฝากพี่ชัดบอกลูกค้าว่าสายไม่อยู่ อีกสักครึ่งชั่วโมงค่อยโทรมาใหม่
อ้าว สาย จะเอาไม้ค้ำพี่ไปวางตรงนั้นไหมครับ
อ้าว มาวางไว้ตรงนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะล้มทับใส่ขาพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะเจ็บอีก วางไว้ตรงนี้นะคะ เชิญค่ะ
โถ่เอ้ย นึกว่าหงุดหงิดเพราะเป็นเมน ที่แท้ก็หงุดหงิดเพราะเรื่องผู้ชาย นึกว่าจะแกล้งกูได้อะ รู้จักกูน้อยไปแล้ว โอ๊ยโอ๊ย สาย มึง
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไม ไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน